เป็นการบำเพ็ญเพียร การทำความเพียรเป็นชื่อของความเพียรและความพยายาม ความพยายามเพื่ออะไร ความพยายามเพื่อ ให้ได้รู้ธรรมที่เรายังไม่รู้ ให้ได้เห็นธรรมที่เรายังไม่เห็น ให้ได้เข้าถึงธรรมที่เรายังไม่ถึง ส่วนธรรมไหนที่เราได้รู้แล้ว เราก็จะได้รู้ชัด เราก็จะไม่สงสัย ในธรรมนั้นๆ เพราะมันเกิดขึ้นจากความเพียรอันชอบ การตั้งจิตอันชอบ การระลึกอันชอบ เพราะฉะนั้นคำว่าความเพียร เราต้องเข้าใจว่า ทำให้ต่อเนื่องกัน ทำเอาความจริง เพราะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านั่นพระองค์สอนจริงๆเพื่อให้เราทั้งหลายฟังให้เข้าใจจริงและจะได้ปฏิบัติจริง จะได้เห็นแจ้งประจักษ์ของที่จริงที่แท้ ถ้าเราไม่ปฏิบัติจริงแล้ว ก็จะได้เจอแต่ของที่ไม่แท้ ไม่จริงเป็นของปลอม ของปลอมนั้นไม่ค่อยมีค่ามีราคา มันเปลี่ยนแปลง ไม่สมหวัง ความจริงเท่านั้นที่ทำให้เราสำเร็จ ความสมหวัง เพราะฉะนั้นความจริง ความแท้มันก็ปนอยู่กับสิ่งที่ไม่จริงไม่แท้ มันมีเป็นคู่กัน ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจริง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การปฏิบัติทำความเพียรนั้น มีการ นั่ง ภาวนา ในอิริยาบถนั่ง ตามหลักที่พระพุทธเจ้าพระองค์เลือก การนั่งคือนั่ง ขัดสมาธิ ที่เรียกว่าพระพุทธรูปปางสมาธิ ที่พระองค์นั่งสมาธิ นั่งอย่างนี้ได้ตรัสรู้ได้บรรลุธรรม เป็นท่าทางที่องอาจ ทรงตัวได้ดีกว่านั่งอย่างอื่น การเดิน ท่านเรียกว่าเดินจงกรม มีกำหนดทางยาวพอสมควรพอประมาณ ไปยืนที่ทางจงกรมแล้วตั้งใจอธิษฐานว่าเราจะเดินจงกรม อบรมจิตให้เป็นสมาธิ ให้จิตของเราสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิแน่วแน่ ได้ถึง ให้ได้รู้ธรรมเห็นธรรมที่ยังไม่รู้ไม่เห็น เมื่อตั้งใจแล้วก็เดินด้วยความสำรวม พอดี ถ้าทางสั้นเราเดินเร็วมากกลับไปกลับมาไวจะเวียนศีรษะ ทางถ้ายาวมากก็จะเมื่อยล้า ให้เดินพอดี ส่วนความเร็วหรือความช้านั้นแล้วแต่เราจะกำหนด เราสร้างสติในการเดินนั้น เราบริกรรมเหมือนกับเราภาวนานั่งภาวนา ระลึกคำใดคำหนึ่งเป็นเครื่องผูกจิต เดินไปถึงแล้วคอยเลี้ยวด้วยความสำรวมกลับไปกลับมา การเดินเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถเราจะนั่งอย่างเดียว อิริยาบถร่างกายจะต้องเปลี่ยนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึง วางหลักในการเดินจงกรม พระองค์ก็ได้ปฏิบัติใน ส่วนตัวของพระองค์ อานิสงส์ของการเดินจงกรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้มีถึงห้าอย่าง คือผู้ที่เดินจงกรมนั้น อานิสงส์ในปัจจุบัน ทำให้ มีความอดทนเดินทางไกลได้ ทำให้ มีความเพียรอดทนในการทำความเพียร ท่านว่าเป็นผู้มีอาพาธน้อย อาหาร ที่บริโภคกินดื่ม เข้าไป ย่อยอาหารได้ดี ผู้ เดินจงกรม ทำให้ ร่างกายแข็งแรง สมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมนั้น อยู่ได้นาน เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของการเดินจงกรม เป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคภัยน้อย การเป็นผู้มีโรคภัยน้อยเนี่ยเป็นลาภอย่างสำคัญ เพราะโรคตัด ความสงบตัดกำลังการทำความภาคความเพียร เดี๋ยวก็วิ่งไปหาหมอเดี๋ยวก็วิ่งไปหายาอยู่ ทำให้ทนทุกข์ทรมานจิตใจไม่ค่อยจะ ปลอดโปร่งแช่มชื้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าอโรคยาปรมาลาภา ความเป็นผู้ไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการเดินจงกรมทำให้อาพาธน้อยถ้าเราพิจารณาดูแล้ว เพราะว่า ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาสามารถจะต้านทานต่อโรค แล้วก็ทำให้ ย่อยอาหารดี ในข้อที่สี่ ท่านว่าอาหารที่บริโภคไปแล้วย่อยไปด้วยดี ทำให้ร่างกายสุขภาพดีขึ้น สมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมที่เกิดขึ้นจากทางจงกรมเป็นสมาธิที่ทนทาน อยู่ได้นาน เกี่ยวแก่บริหารสุขภาพของเราด้วย เกี่ยวแก่บริหารทางจิตใจด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อเรานั่งนานก็เปลี่ยนอิริยาบถเดิน ทำให้ ที่ว่าทำให้มี ความทนทานในความเพียรก็คือในการนั่งนั่นเอง ถ้าเราเดินนานนานนานเปลี่ยนอิริยาบถเรานั่ง มันก็ทนทานได้ เพราะฉะนั้น การทำความเพียรจึงมีการนั่งกับการเดิน ส่วนการนอนนั้น ท่านไม่จัด เข้าในการทำความเพียร เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์จัด เข้าในการปฏิบัติ เช่นว่า อินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์ โภชเนมตัญยุตา รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ชาคริยานุโยคประกอบความเพียรไม่เห็นแก่นอนมากนักนี่ ในข้อสุดท้ายนี่ เพราะฉะนั้นการนอนพระพุทธเจ้าไม่นิยมเลย ท่านให้ประกอบความเพียรไม่เห็นแก่หลับแก่นอน เพราะหลับนอนนี่ สัตว์ก็นอนได้ใครๆก็นอนเป็น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่ทำให้จิตฉลาด ส่วนร่างกายพักผ่อนนั้น พักผ่อนด้วยวิธีเข้าสมาธิเข้าความสงบ ประสาทก็พักผ่อนได้เช่นเดียวกันแล้วได้สติได้ปัญญาได้บุญได้กุศลด้วย แต่ยิ่ง จิตสงบมากมีความเพียรได้มากเลย จิตใจยิ่งผ่องใส ร่างกายก็ยิ่งกระปรี้กระเปร่า แข็งแกร่งขึ้นมาทั้ง กำลังกายและกำลังใจ เป็นคู่กันไปในการทำความเพียร เพราะฉะนั้นการทำความเพียรเป็นชื่อของการภาวนา เมื่อเราภาวนาแล้วกายระลึกควบคู่ต้องพยายามเพราะความสำเร็จจากการพยายาม วิธีการภาวนา เราก็ ตั้งหลักทุกคนก็ภาวนาอยู่ เมื่อเราต้องการสงบเราก็เข้าใจในหลักแห่งความสงบ ถ้าเข้าถ้าต้องการพิจารณา สร้างปัญญา ให้แตกฉานคล่องแคล่วในทางเรียกว่าปัญญาไว เราก็ต้องพิจารณา การพิจารณานั่นท่านไกลพิจารณา ร่างกายของเรา พิจารณารูป เกสาโลมาดิชาวานังอายะเมวะสมุสโย กายโยสับโบปิเชกุโช วันนะดิโตปฏิกุโลนี่ที่เราสวด อันนี้ก็เพื่อเราเอามาเอาระลึกมาภาวนาได้เหมือนกัน ที่เราจำไว้แล้วทั้งคำบาลีทั้งคำแปล ไม่ใช่เราพูดลอยๆนี่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์สอนไว้ เป็นปฏิปทาการปฏิบัติมา แปลจากความก็เพื่อให้เรา รู้ว่ากายของเรานี่แหละเป็นที่ประชุมแห่งซากศพ มีผมขนเป็นต้น เป็นของน่าเบื่อหน่าย เป็นของปฏิกูลโดยส่วนมีสีเป็นต้น อันนี้พิจารณากาย ทีนี้พิจารณาชีวิตอินทรียุปัจเจทะสังฆาตะมรณังสยา สัพเบสังปิตปาเนนังตันหิทวังในชีวิตัง โดยความแปลก็แปลว่าชีวิต ของเรา ความตายคือความแตกต่างแห่งชีวิตอินทรีย์ มันมีแก่เราและสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ เพราะเกิดมาแล้วจะต้องตายด้วยกันทั้งนั้นความตายเนี่ยมันเที่ยง มันไม่เป็นอย่างอื่นเมื่อ มันเที่ยงคู่กับความเกิดคู่กับความแก่ ถ้าเกิดมาแล้วก็เป็นอย่างนั้น แต่ชีวิตเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเนี่ยมันเป็นของเที่ยงแท้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเชื่อได้เราไม่ใช่คาดคะเนเราพิจารณาไว้เมื่อเรามีชีวิตแล้วเราก็จะต้องตายแน่นอนไม่ต้องสงสัย เราจะได้บำรุงความไม่ประมาท เราจะได้รู้ธรรมบรรลุธรรมก็มีชีวิตอยู่นี่แหละพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมก็เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เมื่อกำลังวังชาอย่างแข็งแรง ถ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์เป็นโพธิสัตว์ ถ้าพระองค์มัวเมาแต่ความสุขในวัตถุในอมิตรในทางกามที่เขาบำรุงบำเรอ มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ในนั้น ฉะไหนเล่าพระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าจะได้บรรลุธรรม นี่ อริยสาวกทั้งหลายถ้า มัวแต่มัวเมาอยู่ในกามสุข ไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีความเพียรไม่มีความพยายาม ฉะไหนจะได้เป็นสาวก ฉะไหนจะได้บรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมตามพระองค์ ทั้งอุบาสกทั้งอุบาสิกามัวเมาแต่ประมาทไม่หันหน้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ทำอย่างไรจะรู้ธรรมเห็นธรรมเพราะไม่ใช่รู้เองบรรลุเองหรือไม่ใช่ ไม่เหมือนกับพระผู้เป็นเจ้าช่วยให้มนุษย์ทั้งหลายพ้นจากบาปพ้นจากกรรม พระพุทธเจ้าไม่มี พระสงฆ์พระองค์ไม่ค้นพบ สิ่งเหล่านั้นว่าใครช่วยได้เลยต้องช่วยตัวเราเอง ต่างคนต่างช่วยตัวเองเหมือนกับบริโภคอาหาร แทนกันไม่ได้ มาทกับคนประมาท จึงมีฐานะต่างกัน จึงมีสติปัญญาต่างกันจึงมีความฉลาดต่างกันจึงมีคุณสมบัติต่างกัน จึงมีความสุขต่างกัน ได้ประโยชน์ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ที่ให้สวดมนต์เทศท่องจำก็เพื่อนำมา ตรวจลองมาใช้ในการปฏิบัตินี่เอง เป็นธรรมะเป็นอุบายสร้างสติสร้างปัญญาสร้างบุญสร้างกุศล จากธรรมเป็นอุบายให้เราได้เรียนธรรมเรียกว่าปริยัติธรรมไม่ได้สวดอ้อนวอน ลอยลอยเฉยๆล้วนแต่อุบายสร้างสติสร้างสมาธิสร้างปัญญาให้บังเกิดขึ้นแก่เราทั้งนั้น มันมีพร้อมในบทสวดของเราที่เราสวดเราจะหยิบยกมาภาวนาได้ตลอดวันตลอดคืน พุทธานุสติเราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า และคุณพระพุทธเจ้าน่ะมีมากถ้าพูดโดย โดย ทานพระพุทธเจ้าก็ได้สร้างทานสร้างสมบารมี นี่ เป็นทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมีทำก่อนใครๆในโลกใครไม่ทำพระองค์ทำได้อย่างน่าอัศจรรย์ในเรื่องทาน ในเรื่องการรักษาศีลพระพุทธเจ้าพระองค์ก็สร้างบารมีในเรื่องรักษาศีลล้วนแต่เป็นคุณของพระพุทธเจ้า การรักษาศีลเนกขัมมะการออก จากการคลุกคลีออกจากกามสุข มาสั่งสมอบรม ขันติปรมีวิริยะปรมีสัจจะปรมีอธิษฐานปรมี แต่พูดถึงขันติและความอดทนแล้วมีเป็นคุณของพระพุทธเจ้าพระองค์ทำอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ พูดถึงความเพียรและพระพุทธเจ้าเป็นยอดเยี่ยมในการทำความเพียรพยายามในการปฏิบัติ เรียกว่าวิริยะปรมี ในสัจจะปรมีพระองค์ก็มีพร้อม สัจจะปรมีสัจจะอุปปารมีสัจจะปรมัตถปรมี มีสัจจะธรรมดามีสัจจะอย่างกลางมีสัจจะอย่างยิ่ง ขัน ตลอดถึงอุเบกขาปรมี และปัญญาปรมีพระองค์มีพร้อมอยู่ในคุณของพระองค์เราจะเจริญบทไหนก็ล้วนเป็นคุณของพระองค์ในเรื่องกุศลจิต มีพร้อมเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเอาพุทธานุสติมาลึกคุณของพระองค์แล้วเราก็ตรวจดูศีล ของพระองค์มาไว้ในใจของเรา เอาขันติของพระองค์นั้นมาเราก็ต้องมีขันติเมื่อเรามีแล้วเราก็ได้พึ่งขันติ ในการปฏิบัติ มีวิริยะ ทำความเพียรอันใดแล้วก็ต้องว่าวิริยะนี่เป็นคุณพระพุทธเจ้าพระองค์ได้สำเร็จเพราะความพยายามเพียรอันนี้ ที่เราปฏิบัติล้วนแต่ประโยชน์พยายามคุณที่มีอยู่ในพระองค์เท่านั้น เมตตา นี่ ก็เป็นคุณของพระพุทธเจ้าพระองค์มีเมตตามหากรุณาแก่พระองค์และสัตว์ทั้งหลายพระองค์จึง ฝึกอบรมพระองค์ ออกจากทุกข์สงสารตัวพระองค์ที่หมกมุ่นอยู่ในทุกข์ด้วยความไม่ฉลาด ด้วยจิตไม่ฉลาดนี่เองจึงอบรมพยายามตะเกียกตะกายให้จิต สร้างกำลังจิตสามารถจะหลุดพ้นจาก สิ่งที่ไม่สะอาดกองทุกข์เหล่านี้ได้ พ้นจากชาติชราพยาธิมรณะนี้ได้ แล้วเมื่อพระองค์ก็เมตตาแก่ ชาวโลก อุตส่าห์สั่งสอน ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยลำบาก ใครจะพอจะได้บรรลุธรรมถึงแม้จะอยู่ในฐานะที่ภัยอันตรายพระองค์ก็ไม่กลัว เขาไปช่วยเหลือ ให้เขาพ้นจากทุกข์จากภัยต่างๆ เพราะฉะนั้นการเมตตาคุณของพระองค์มีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เอาคุณเหล่านั้น ให้มีในจิตใจของเรามีเมตตา อสุภะพระองค์ก็ เป็นคุณของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ใช้มาแล้วได้ประโยชน์อย่างงามทีเดียว เพราะจิตใจจะได้ เบื่อหน่ายในภพในชาติในชราพยาธิมรณะ เพราะอสุภะล้วนแต่เป็นสิ่งที่มี ไม่เที่ยงคือชราภาพนั่นเอง ล้วนแต่พยาธิล้วนแต่มรณะอยู่ในนั้นเอง เมื่อเราสอดส่องดูแล้วทั้งเราทั้งเขาทั่วโลกล้วนแต่ อยู่ในกองทุกข์อันนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทำคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเหมาะสมแก่ทุกคน ไม่ว่าเพศหญิงเพศชายไม่ว่าคนหนุ่มคนแก่ เอามาใช้ได้เหมาะสมพิจารณาสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นได้ สร้างสติให้เกิดขึ้นได้ สามารถสอดส่องเห็นความจริงในข้อนี้แล้วทำจิตใจให้สงบได้ไม่หลงได้ สร้างเนกขัมมะขึ้นมาออกจากทุกข์ได้ ด้วยมา ทำจิตใจ ให้ยินดีในทางธรรม คือในความสงบ เมื่อเราออกมาแล้วมารักษาศีลสำรวมจิตใจให้สงบได้ความสุขในทางธรรมนี่เป็นผลของการปฏิบัติ ให้เกิดศรัทธาความเชื่อมั่น ในใจของเราเองเพราะมันปรากฏขึ้นแล้วคือความสุขในทางธรรมคือจิตสงบ จิตผ่องใสสะอาดได้จากวิเวก เมื่อเราเปรียบเทียบจิตของเรามาอยู่ปฏิบัติอย่างนี้กับอยู่ในบ้านในเรือนในการในงานได้กินดีได้นอนดีกับมากินนอนอย่างนี้สู้อยู่อย่างนี้ไม่ได้รับรองว่า เออ สู้เรามาปฏิบัติ ไม่ได้ทั้งผ่องใสทั้งสงบทั้งสะอาดทั้งกายวาจาใจ เมื่อทางดีมีอยู่อย่างนี้แล้วเราจะหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นเพราะเหตุใด เราก็จะต้องเลื่อมใสหาทางออก จนได้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ได้นี่การปฏิบัติให้เห็นประโยชน์ไปจากในใจของเราเอง ไม่ต้องสงสัยต้องถามคนนั้นคนนี้มันเกิดขึ้นแล้วเรารู้ เราศรัทธาเชื่อมั่นใน ของเราเองไม่มีใครหลอกใคร ไม่มีใครล่อล่อลวง